สานต่อวันแม่
เพาะกล้าวันพ่อใช่ไหมอะไรต่างๆปลูกวันแม่แล้วก็ดูแลไปถึงวันสมเด็จย่าใช่ไหมหรือท่านที่จะครบ
อ่า สมเด็จย่า อ่า
รอบวันเกิดวันแต่งงงแต่งงานนะครับ
ครับ เออ
ก็ไปนี่แหละครับไปปลูกต้นไม้ครับ
ทำบุญแบบใหม่ใช่
ไปปลูกต้นไม้เนี่ยครับอุทยานก็จะมี
อืม
พันธุ์กล้ามีอะไรต่างๆมีพื้นที่ให้ท่านปลูก
ใช่ฮะ อืม
นะครับผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะไปกันเป็นครอบครัวเลย
ดูอบอุ่นนะ
ชวนลูกหลานไป
ใช่
นะหรือจะครบรอบโอ้แต่ถ้าพาคุณตาคุณยายไปด้วยถ้าเส้นทางไม่ดีก็เราเอาใกล้ๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมกันเรื่องของการปลูกป่าปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ
แต่ ครับ
นะครับแล้วก็ปลูกดูให้ดีนะครับคนที่ปลูกรอบๆบ้านเนี่ยผมก็เป็นคนชอบปลูกนะ
อืม อ่าอ่า
นะเหมือนอย่างดาบวิชัยสุริยุทธ์เนี่ยนะ
โอ้ปลูกจนได้เป็นนายร้อยอ่า
ตอนนี้เป็นร้อยตำรวจตรีนะนะ อ่าที่ท่านเกษียณนี่นะเป็นร้อยตำรวจตรีแล้ว
ครับ ครับ
หมวด สุวิชัยใช่ไหมหมวดวิชัยหมวดวิชัยสุริยุทธ์อ่าเดิมก็ดาบตำรวจ
สุวิชัย สุวิชัย
วิชัยสุริยุทธ์ใช่ไหม
อ่าวิชัยวิชัยครับ
แกปลูกแล้วแกดูเลย
อืม
นะปลูกไปแล้วโตไปเนี่ยมันจะไปติดสายไฟไหม
อืม
พอโตแล้วดันมาตัดเราทิ้งเพราะอะไรเพราะไปติดสายไฟก็เราดันปลูกไม่ดีไง
อ่า
ก็ต้องดูสถานที่
ครับ
จะไปปลูกตามคลองชลประทงชลประทานก็ดูให้ดีนะครับว่าว่ามันไม้เนี่ยมันไม้ขนาดไม้พุ่มเล็กไม้พุ่มกลางไม้พุ่มใหญ่
ครับ
รากมันจะไปดันคลองชลประทานก็พังหรือเปล่า
อืม
นะครับถ้าไปปลูกก็ดีนะครับแต่ถามเขาก่อนนะครับว่าเขาให้ปลูกไหม
ดูพื้นที่ก่อน เออ
เออไม่ใช่ว่าที่สาธารณะสาธารณะบางทีมันเป็นที่ชลประทานเป็นที่กรมทางหลวงอย่าไปปลูกทรงเดช
ครับ อืม
ปลูกแล้วเวลาใครเขามารื้อมาถอนเราเนี่ยมันช้ำใจเพราะฉะนั้นก่อนปลูกคิดให้ดีแต่ถ้าปลูกในบริเวณบ้านเราเนี่ยยิ่งดีใหญ่เพราะไม่ต้องขออนุญาตใคร
ปลูกเถอะ ครับ
นะครับแต่ดูด้วยว่าไม้ที่ปลูกมันไม้ขนาดไหน
อย่าใกล้บ้านเกินไป
ปลูกจนชนบ้านเลยนะมันก็แต่ถ้ามันเป็นไม้ประเภทไม้ที่เขาบอนมาบางเดี๋ยวนี้เขามีไม้ที่ไม้ใหญ่ๆเขาล้อมมานะ
<laughs> เออ ไม้แคระเออ
เอออย่างเงี้ยรากมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีเราก็ต้องการร่มเงาให้มัน
อืมอืม ครับ
ใช่ไหมร่มเงามันก็พาดมาที่ตัวบ้านตัวบ้านก็ไม่ร้อนเรามีเครื่องปรับอากาศมันก็
อืม ช่วยลดค่าไฟ
เออมันก็ลดค่าไฟได้เห็นไหมครับ
แต่ที่มากกว่านั้นคือ
เพราะฉะนั้นต้องปลูกแบบฉลาด
ถูกต้อง
อ่าต้องปลูกแบบฉลาดปลูกแล้วไม่ใช่ไปถอนทิ้งทีหลัง
ให้ปลูกเถอะ ให้ปลูกเถอะ
เออแต่บางอย่างก็ต้องปลูกเยอะ
อืม อย่างเช่น
ๆคือบางทีปลูกไปก่อนกลัวไม่รอด
<laughs>
พอมันรอดแล้วค่อยมาเลือก ค่อยมาเลือก
อ่าคัดเอาสายพันธุ์ที่มันดี
ไม่ใช่ค่อยมาเลือกเอาที่ตำแหน่งที่เหมาะสม
อ่า
อ่าบางที
ก็ตัดทอนไป
แล้วบางทีเขาหว่านก็มีไง
อืม
เห็นไหมดำนาเห็นไหมเมื่อก่อนมีดำนานี่คือเรียงเป็นแถวเป็นระบบเลยนะ
ครับ อืม
นาหว่านเขาก็มีอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมมันก็เหมือนกันแหละนะแต่ที่ว่าเราเราปลูกเนี่ยบางทีก็ต้องดูบางที ไม้นี่ปลูกแน่นๆมันก็สูงเร็วนะคุณปริญญาสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ เพราะมันแย่งกันขึ้นไปหาแดด
มันแย่งกันหาแสง
อืม
ไอ้นี่วิธีการทำให้เร็ว
ครับ
พอมันแย่งหาแสงได้ที่เราตอนออกซะ
อืม
<laughs> ตอนออกทีนี้ให้มันเบ่งข้าง
อ่า
ให้มันเบ่งข้างอ่าอะไร
แบบอาจารย์เนี่ยนะ
อ่าผมผมเบ่งมานี่ปลิ้นแล้วพุงปลิ้นแล้ว <laughs> ตะขอจะหลุดแล้วนะครับเพราะนั้นบางทีมันไอไอเราอยากประเภทเร็วๆไง
อ่า
นะแล้วก็
ต้องมีวิธีเทคนิค
บางที
อืม
เมื่อก่อนไงผมชอบไอ้นี่ไงเอ่อลั่นทมไง
ครับ
ใช่ไหมมันมีหลายสีไง
อืม
โอ้โหซื้อมานี่นะ
ทำไง
มีทุกสีอะครับ
อืม
โอ้มันโตช้า <laughs> ไปเจอนี่นะมันมีตั้งแต่
เออ ขนาดจิ๋วอ่า
กิ่งละห้าสิบบาทกิ่งละร้อยไอ้ตอนนั้นบอกเราซื้อกิ่งละสองร้อยห้าสิบซะก็ดีเลยถามทำไมโอ้โหกว่ามันจะโตเลย
อ่าอ่า มันได้โตเลย
<laughs> กว่าจะได้ชมดอกมันนี่นะ
ตอนนี้โตยัง
มันนานนะ
โตหน้าบ้านหน่อยนะ
พวกก็ขโมยก็ขอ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 ไปชำนะขอไปชำกว่าจะมาโตได้นี่นะเออเอาก็ก็ก็ดูให้มันเกิดความเหมาะสมแต่ที่แน่ๆพืชสวนครัวเนี่ยผมปลูก
<laughs> เออ อืม
ผมปลูก
อืม
ชะอม
โอ้น่ากินได้
นี่แหละซื้อที่นี่แหละนี่แหละของบ้านลาดนี่แหละของดีบ้านลาดของดีท่ายางเนี่ยหิ้วกันมาเป็นมัดๆเลย
อ่า เขาจะมีเป็นเทศกาลเลย
โอ้ผมก็มาปลูกปลูกถามทำไมหนึ่งร่มรื่น
ฮะ ครับ
สวยงามด้วยเวลาเราตัดเวลามันแตกใหม่นะใบอ่อนๆนะกินได้
อ่า อร่อย
เป็นพืชสวนครัวเห็นไหมครับ
ใช่
อะไรอ่ะ
ประโยชน์ทางที่สองอ่ากฐิน
กระถิน อ่ากระถินหรือดอกแค
อืม
นี่ปลูกให้สวยนะดอกแคนี่นะ
อ่าฮะ
มันมีแคขาวที่เรากินกันอยู่มันเรามาแกงส้มดอกแคนะเดี๋ยวนี้มีแคแดงด้วย
เป็นยาระบายอ่าใช่
เออมันเป็นไม้ประดับรอบบ้านได้ด้วยเห็นไหมกำหนดที่แดงบ้างขาวบ้างสลับกัน
อืมอืม อืม
นะก็แล้วแต่ไงท่านก็ลองไปหาวิธีผมเพิ่งไปดูที่สุพรรณบุรีดูจากข่าวเนี่ยไม่ได้วิ่งไปหรอกนะครับหนังสือพิมพ์มาส่งก็เปิดดูเออดูในออนไลน์ขออภัยขออภัยฉบับพิมพ์มันลงนิดเดียวแต่ออนไลน์มันลงเยอะไทยรัฐออนไลน์
ครับ ฮะฮะ อืม
เขาปลูกข้าวในน้ำ
ใช่แบบไม่ใช่ไม่พึ่งดิน
เขาทำโป๊ะ
อ่า
เขาปลูกในกระถางเนี่ยก็ลอยก็ตีมัดลอยในน้ำ
ครับ
ปลูกได้ฮะ พอน้ำท่วมน้ำสูงใช่ไหม
ไม่ง้อละ
ไอ้โป๊ะที่ยกขึ้น
ลอยอ่า
<laughs> นาข้าวลอยน้ำนาข้าวลอยน้ำ
นวัตกรรมใหม่
เออนวัตกรรมใหม่
อืม
นะท่านผอ.อนุสรณ์นี่คุยกันทางเฟซนี่บอกผอ.เนี่ยท่านผอ.อนุสรณ์เห็นผมเอาเฟซมาแปะเลยนะภาพเอาข่าวนี้มาแปะนะผอ.ยกหูโทรศัพท์ไปที่
อืม อ่า
เอ็น บี ที เลยที่สุพรรณเลย
ไปทำข่าวหน่อย
น้องน้องมีข่าวที่อยู่ไปดูที่ข้าวลอยน้ำเป็นยังไง
เออ เออ
เอ๊ะ
นี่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 
ประหยัดที่น้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัวเพราะอะไร
ครับ
ก็ลอยไปแล้วไง
เออ
ลอยไปแล้วถ้าไป
ยึดโยงให้ดี
เออไปดูในไทยรัฐออนไลน์เพราะว่าไทยรัฐฉบับพิมพ์เนี่ยลงมาไม่มันไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพนะฮะไทยรัฐออนไลน์ก็อาจจะติดตามข่าวของ
อืม น้อยหน่อยอืมอืมอืม
เอ็น บี ที เขา
ครับ
ช่องสิบเอ็ดนี่แหละ
อืม
นะน้องๆเขาคงไปทำสกู๊ปดียังขอผู้ในการอนุสรณ์ว่าน้องก็ถ่ายเสร็จตัดเสร็จช่วยส่งมาให้หน่อย
ขอด้วย
<laughs> ผมก็สนใจ
<laughs> เออ
ผมก็สนใจเพราะว่าท่านผอ.อนุสรณ์นี่ท่านมาดำนาอยู่ในบ่อปลาข้างหน้าสวทเนี่ย
ฮะ เห็นละงามดีเลย รอเขียดรอกบร้องอย่างเดียว
<laughs> ครับ
นี่แต่ว่าย้ำอีกทีหนึ่งวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดนี้
เออ ครับ
ไปร่วมกิจกรรมของทสมในโครงการที่สำคัญเป็นโครงการทั้งประเทศ
อืม ของทสมใช่ไหมโครงการอะไรครับ
ใช่ครับ ก็โครงการที่เขาชวนปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติแปด
อ๋อแปดร้อยล้านกล้านะฮะเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับเขากระทิงครับ
แปดร้อยล้านก้านี่แหละครับ ไปที่เขากระทิงไปทางโรงเรียนบ้านท่าตะเคาะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปข้างๆโรงเรียนนั่นแหละสามกิโลอืม
อ่า ครับจะมีเจ้าที่อพปรคอยอำนวยความสะดวกบอกเส้นทางให้
ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
อ่าแปดนาฬิกานะครับไปร่วมกันร่วมกิจกรรมกันเอาไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเพิ่งจะจัดการเลือกตั้งกันไปเสร็จหมาดๆร้อนๆวันนี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ใช่ครับ อืม รับรอง ครับ
ก็ตรวจสอบดูแล้วครับ
เป็นยังไง
การเลือกตั้งรายงานผลก็มาถูกต้องครบถ้วนนะครับก็ให้การรับรองการจัดการเลือกตั้งนะครับว่าสุจริตนะครับแล้วก็มติที่ประชุมก็ให้การรับรองไปเรียบร้อยเพราะนั้นก็จะนำรายงานเข้าไปสู่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ ครับ อืม
เพื่อที่จะพิจารณาประกาศผล
อืม ครับ
อย่างเป็นทางการนั่นก็คือ รับรอง นะแล้วก็เข้าสู่ตำแหน่งได้นะครับเพราะนั้นไม่ต้องโทรมาถามนะครับ
การเลือกตั้งอ่าครับ
ก็คือหลังจากวันเลือกตั้งสามสิบวันนี่แหละครับ
ครับ
กกต.ต้องประกาศฮะ
อืม
ถ้าจะสอยก็สอยไปเลยเหลืองก็เหลืองแดงก็แดงเด็ดขาดอยู่ที่กกต.เนี่ยในสามสิบวันถ้ารับรองไปแล้วก็จบกันถ้ามีเรื่องร้องเรียนไอ้ตอนนี้ถ้ายังสอบไม่เสร็จก็จะมีเวลาไปถึงหนึ่งปีนะครับ
อยู่ในสามสิบวันนี้ ครับ ครับ
ที่ยังอยู่ในอำนาจของกกต.ถ้าพ้นหนึ่งปีก็สบายไปแล้วครับ
อ่า
อ่าแต่ถ้าไม่โดนร้องเรียนเลยนี่นะครับประกาศรับรองไปแล้วนี่ก็จบครับ
ก็ไปเลือกกันใหม่ ครับ อืม
เพราะนั้นก็เท่าที่ดูจนถึงขณะนี้ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาแต่มีการดำเนินคดีนะครับเพราะว่าที่ผมเล่าไปเมื่อวานนะครับก็มีการฉีกบัตรเกิดขึ้นนะฮะทั้งสองใบเลยทั้งใบนายกทั้งใบสอบจเลยเลยไม่รู้ว่าไม่ชอบหน้าใครฉีก
ครับ ครับ
<laughs> นะครับคุณลุงอายุหกสิบเจ็ดปีก็เป็นเรื่องนะครับ
ครับ
เพราะนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องแจ้งความดำเนินคดีกันนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเวลาผมผมอธิบายไปแล้วเวลาเลือกตั้งนี่นะ
ครับ
ในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมี กรรมการประจำหน่วย
ครับ
เจ็ดคน ประกอบไปด้วยประธานหนึ่งกรรมการหกนะที่เขาจัดการเลือกตั้งอ่ะ
ครับ อืม
มีผู้อำนวยการหน่วยเลือกตั้งอีกหนึ่ง
หนึ่งอ่า
อันนี้ก็จะไม่มีหน้าที่ไปอื่นนะคืออำนวยความสะดวกเป็นแม่บ้าน
ครับ
นะครับสถานที่ดูแลต่างแล้วก็จะมีรปภ
สอง
สองคน
ครับ
นั่นก็หมายความถึงเจ้าที่ตำรวจ
อืม
หรือเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายปกครองนะฮะหรือจะเป็นตำรวจทั้งสองคนก็แล้วแต่นะครับนั่นจะเป็นเจ้าพนักงานนะครับเพราะนั้นมีการกระทำผิดพอเขาเจอพับถือเป็นเหตุซึ่งหน้า
ครับ ครับ อืม ครับ
สามารถที่จะดำเนินคดีได้เลยโดยกฎหมายเลือกตั้งเขาบอกว่าให้เป็นผู้เสียหายไม่ต้องรอกกตไปแจ้ง
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็ไปแจ้งความไปลงประจำวันเรียบร้อยแล้วละครับก็คงจะไม่ต้องให้คนอื่นแล้วครับก็ตำรวจที่อยู่รปภนั่นนะครับดำเนินการเลยครับแจ้งความได้เลยวันนี้ก็เข้ามาที่ประชุมกันซึ่งก็บางส่วนยังสับสนในกฎหมายนะครับเพราะนั้นกฎหมายนี่เขาให้ถือว่าเป็นผู้เป็นเหตุซึ่งหน้า
อืม ครับ อืม ครับ
อ่าถือว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าแล้วเราก็ไม่อยากทำหรอกเพราะนั้นจึงพยายามอธิบายไงคุณลุงแกก็ไม่รู้ยังไงนะก็ก็ก็ไปว่ากันนะฮะเราเราไม่ทำนี่ก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไงนะครับแล้วรปภก็หมายถึงที่ผมบอกอ่ะเป็นเจ้าที่ตำรวจหรือเป็นเจ้าที่ฝ่ายปกครอง
อืม ใช่ครับ ครับ
ขึ้นอยู่กับคำสั่งแต่งตั้ง
อืม
นะครับเรื่องนี้เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาทั้งหมดครับทั้งหมดนะครับแต่เจ้าที่รปภนั้นเมื่อเจอพับ
ครับ
ไปแจ้งความดำเนินคดีแจ้งพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีได้เลย
อืม
ให้ถือเป็นเหตุซึ่งหน้า
ซึ่งเป็นหน้าที่อยู่แล้ว
และถือว่าเขา
ครับ
เป็นผู้เสียหายแจ้งได้เลยไม่ต้องรอกกตจังหวัดเป็นผู้เสียหายหรือกกตส่วนกลางผู้เสียหายนะครับ
ใช่ครับ อืม
นะครับอันนี้ไม่ต้องเถียงครับเพราะเป็นกฎหมายของกกตครับกฎหมายเลือกตั้งครับ
ครับ
เอ่ออันนี้ก็เป็นรายละเอียดก็นำเรียนไว้แต่ว่าส่วนเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรทำไมถึงไปฉีกเรื่องต่างก็เป็นกระบวนการในของขั้นตอนของศาลก็ว่ากันไป
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ย้ำนะครับท่านผู้สมัครคนที่ชนะแล้วก็อย่ามัวแต่ดีใจนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาประกาศผลรับรองไปแล้วนี่ครับกี่วันนะครับท่านต้องไปแจ้ง
อืม เรื่องของทรัพย์สิน
ไปยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายไอ้ทรัพย์สินนั่นนั่นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั่นอีกกระบวนการนั่นนั่นคนละกฎหมายแต่กฎหมายเลือกตั้งเขาบอกว่า
อา ค่าใช้จ่าย ครับ ครับ
ท่านผู้สมัครทั้งหลายครับ จะสอบได้หรือสอบตกผมก็ไม่รู้แล้วครับ แต่กฎหมายนี่เขาบอกนะครับว่าท่านเป็นผู้สมัครแล้วท่านยังมีความผูกพันกับกกต
อืม ครับ
ไม่ใช่เลือกตั้งเสร็จไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกแล้วท่านก็บอกว่าจบกัน bye bye ไม่ใช่นะครับคนที่ได้ก็ไม่ใช่ท่านก็ไปเข้าสู่ตำแหน่งแล้วก็ไปทำหน้าที่จนลืม ผมเพิ่งพูดไปเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้เอง
ครับ
ผมจำไม่ได้ว่าอบตที่ไหนไม่รู้เลือกตั้งสอบได้ด้วยนะ
อ่าแต่
แต่ไม่ไปยื่นบัญชีใช้จ่ายในการเลือกตั้ง
ตกมาตาย อืม
ภายในเก้าสิบวันถ้าผมจำไม่ผิดนะนับแต่วันที่มีประกาศผลรับรองนะฮะที่ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนะครับ
ครับ ครับ ก็หลุดไปเลย
ก็มีความผิดฮะแล้วก็ถูกดำเนินคดีแต่หลายปีครับ
อ่า ครับ
นานฮะนานพอสมควรแหละแต่สุดท้ายเขาก็สั่งพ้นจากตำแหน่ง
อืม ครับ
เห็นไหมครับแล้วถูกดำเนินคดีด้วยนะ
<chuckles>
ไม่ไปยื่น
ครับ
ก็ผิดมีบทลงโทษ
อืม
ไปยื่นแล้วยื่นเป็นเท็จก็ผิดมีบทลงโทษ
มากหรือน้อย อืม
ไปยื่นแล้วยื่นบอกค่าใช้จ่ายเกินกว่าที่กำหนด
ครับ
ก็ผิดถูกลงโทษเหมือนกันนะครับเพราะนั้นนี่ก็เจอไปแล้วที่อบตหนองจอกครับ
ใช่ อืม
อบตหนองจอกเพราะว่าวันเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์นี่ผมก็ไปนั่งบรรยายอยู่ด้วยนะ
อืม
แล้วคุณพี่แกก็มาเซ็นชื่อเข้าร่วมประชุมรับฟังขั้นตอนหมดว่าเลือกตั้งเสร็จจะต้องไปยื่นบัญชีทรัพย์สินนะครับหัวหน้างานพรรคการเมืองผมท่านเรือเอกจุมพจน์ท่านก็ไปอธิบายผมก็พูดอยู่เหมือนกัน
อ่า ครับ อืม
นะครับแล้วก็จะมีขั้นตอนมีใบเซ็นชื่อหมดนะครับแล้วก็ยังให้ท่านปลัดหรือหัวหน้าส่วนท้องถิ่นก็ไปติดตามนะครับว่านี่จะหมดเวลาแล้วทำไมมันยังไม่มายื่นส่งไปรษณีย์ตอบรับสุดท้ายก็ไม่มายื่นนะเพราะหมดเขตไปเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาครับและนี่มันสิ้นเดือนแล้ว
ครับ อ่า เออ
เห็นไหมครับ
หมดเลย
เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ที่กกตจังหวัดก็ต้องไป
อืม
ดำเนินคดีครับ
ครับ
คือเขาจะแยกกรณีไว้ว่าถ้าผู้สมัครที่สอบตกสอบไม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วไม่ยื่นนะฮะกกตจังหวัดดำเนินการเลย
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นผู้สมัครที่เขาสอบได้ครับเราก็ต้องรายงานไปที่กกตเพราะว่ามันจะต้องไปเพิกถอนไอ้คำสั่ง
ครับ
คำสั่งแต่งตั้งอะนะถูกไหมเพราะว่าเราก็จะต้องตัดสิทธิทางการเมืองอันนี้กระบวนการทางศาลว่าไป
ที่ได้ อ่า ใช่ อืม
นะครับมันก็จะแบ่งแยกขั้นตอนอย่างนี้นะครับ
นี่เพราะไม่ไปยื่น
ไม่ไปยื่นฮะไม่ไปยื่นเพราะฉะนั้น
แน่
ความผูกพันกับกกตเนี่ยแน่นอนครับเมื่อท่านเป็นผู้สมัครนะครับ
ฮะ
ท่านต้องให้ครบนะฮะ
อืม
จะสอบได้สอบตกไปรู้นะครับแล้วก็มีท่านผู้สมัครที่โทรศัพท์มาสอบถามผมหลายท่านเลยทีเดียวว่าเนี่ยเลือกตั้งเสร็จแล้วอาจารย์
ครับ ครับ
จะทำสปอร์ตวิ่งขอบคุณได้ไหมหรือจะไปเดินได้ไหมบอกเขาห้ามไว้ที่ข้อไหนล่ะครับ
อืม อืม
กฎหมายไม่ได้ห้ามครับ
ครับ
เขาห้ามอย่างเดียวก็คือ สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
ครับ
ไปจนถึงเสร็จสิ้นการเลือกตั้ง
อ่า
อ่าอันเนี้ยคือ
ต้องห้ามหาเสียงอ่า
ไม่ได้ต้องหยุดการหาเสียงแต่ว่าเมื่อมันเลือกตั้งเรียบร้อยไปแล้ว
ครับ อืม
คุณไม่ได้หาเสียงนี่คุณไปขอบคุณ
ครับครับ
อ่าทำได้
อืม
ทำได้นะครับ
ค่าใช้จ่ายล่ะ ต้องคิดไหมอาจารย์ อันนี้ถามเพราะไม่รู้
มันไม่เกี่ยวดิเขาพูดถึงการเลือกตั้งไงมันไม่ได้เกี่ยวกับเลือกตั้งแล้วไงนี่มันจบแล้ว
ไม่เกี่ยวนะอ่า อ่า
มันจบไปตอนเที่ยงคืนของวันคืนวันที่วันอาทิตย์ยี่สิบหก
ก็ ก็วัดกันณวันนั้น จบนั้นนั้นก็
ตัดยอดแค่ตรงนั้น
เออ เพราะนั้นนะคุณจะไปขอบคุณ
ก็เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายในการหาเสียง
ครับ
ไอ้ขอบคุณเนี่ยมันไม่ใช่หาเสียงนี่
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ามันคนละกรณีกันนะฮะเพราะนั้นก็จะมีขั้นตอนนะครับเพราะนั้นก็ก็อธิบายก็ย้ำกันนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
เพชรบุรียี่สิบสี่เขตก็วันนี้ดูแล้วครบถ้วนหมดกกตจังหวัดให้การรับรองการจัดการเลือกตั้ง
อืม ครับ
แต่ไม่ได้ประกาศว่าท่านยังนะ
ครับ
ต้องส่งไปที่กกตกลางเขาภายในสามสิบวันนี้แหละครับเขาก็จะประกาศประกาศก็ท่านก็จะได้รับ
อืม ครับ
คำสั่งตรงนี้ขึ้นมาท่านก็สามารถที่จะ
อ่า ครับ
เรียกประชุมสภาได้
ครับ
นะครับนะฮะก็จะมีอบจนี่สุดท่านผู้ว่า
อืม ท่านผู้ว่า
ท่านผู้ว่า
จะต้องไปเป็นประธานเปิดก่อน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะกำกับดูแลอบจ
ครับใช่
เทศบาล
อืม
ท่านนายอำเภออำเภอต่างๆก็จะกำกับดูแลอบต
อบต อืม
นะครับเพราะนั้นก็จะมีกฎหมายจะตั้งองค์กร
ครับ อืม
เนี่ยองค์กรท้องถิ่นเนี่ยเขาต้องมีกฎหมายของเขาเลย
ครับ
อบตก็จะมีกฎหมายของอบต
ครับ
เทศบาลก็จะมีกฎหมายของเทศบาล
ใช่
นะครับอบจก็จะมีกฎหมายของอบจเมืองพัทยาเขาก็จะมีกฎหมายของเขากทมเขาก็จะมีกฎหมายของเขาแต่ถือว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เขตปกครองพิเศษอ่า ครับ
หมดเวลาเลือกตั้งใช้ กฎหมายเลือกตั้งฉบับเดียวกัน
กฎหมายหลัก
คือพรบเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น
ครับ
ฉบับพศก็ให้ถือเอาล่าสุด
อืม
นะครับส่วนไอ้ระเบียบก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่ามันใช้กฎหมายอยู่สองฉบับ
ครับ
เวลาเลือกตั้งแล้วมาใช้กฎหมายรวมแยกเป็นสองระดับ
อืม
เลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวนั่นคือเลือกตั้งระดับชาติ
อันนี้ฉบับหนึ่ง ครับ
พอท้องถิ่นอย่างที่ผมบอกอบตเทศบาลอบจ
อืม
เมืองพัทยาอันนี้จะเป็นอีกฉบับหนึ่ง
ครับ
กทมก็เหมือนกันแต่สขไม่เกี่ยว
อืม อืม เพราะมันเป็น
กทมเนี่ยมันมีทั้งสส
เป็น และก็สกสข
มีทั้งสก สข
อืม
ดันมีกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกด้วย
เออ
<laughs> มันยุ่ง
อลหม่าน
อ่าต้องดูด้วยว่ามันส่วนราชการไหนอ่ามันส่วนราชการส่วนภูมิภาค
อลหม่าน ครับ
หรือส่วนราชการท้องถิ่น
อืม
อ่ะอย่างท้องถิ่นเนี่ยคือ อบต
ครับ
เทศบาลนี่อบจนี่ท้องถิ่น
อืม ใช่
นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จะ
ตลอดตอบ
จะค่อยๆเรียงลำดับไปนะครับแล้วก็มีโครงการของกกตนะซึ่งเราจะไปจัดอบรมกันดีนะคุณปัญญา
อืม ครับ สมานฉันท์ไปแล้วอันนั้นคือก่อนเลือกตั้ง
นะครับ อันนี้จะมีโครงการอบรม พลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตย
อืม
นี่นะครับเราจะจัดกันที่แก่งกระจานครับ
ครับ
สองวันครับสามสิบถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมกกตก็พยายามที่จะเชิญชวนไปยังอบตทั้งหลายนะครับ
<laughs> มากันเพียบ
ช่วยหาหน่อยครับว่าใครที่จะนี่นะครับที่
เอาเหรอ <laughs> เป็นอาสานะ
ออ ขึ้นหนึ่ง หนึ่งควรจะมีอันนี้พลเมืองก็คือต้องมีสิทธิเลือกตั้งแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีจิตอาสานะครับก็ไปเข้ารับการอบรม
อืม
นะครับ สองวันหนึ่งคืน
ครับ
นาน่ารีสอร์ทนะครับ
ฟรีนะฮะ
นาน่ารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ
อืม ไม่เสียค่าอบรม
จัดกิจกรรมโอ้ฟรีหมดมีฐานมีต่างๆท่านจะมีความรู้ความเข้าใจแล้วในอนาคตนี่ก็กำลังคุยกับกกตท้องถิ่นว่า
อืม ครับ
เนี่ยพอเขาอบรมเนี่ยเขารู้เขาเข้าใจนะ
อืม
ช่วยเอาเข้ามาถ้าอยู่อยู่ท้องถิ่นไหนก็ดูรายชื่อเราจะส่งรายชื่อไปเอาเขาเข้ามาเป็นกปนนะ
ครับ อ่า
อ่าเราเข้ามาหน่อยเพราะเขาเขาอบรมมาแล้วไงครั้งที่สองต่อไปก็อาจจะสมัครเป็นกกตท้องถิ่นก็ได้เห็นไหมเออ
หรือ ใช่ ก็ได้เพราะมีพื้นความรู้อยู่แล้ว
ใช่ไหมครับคือเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ต่างๆตามระเบียบท่านก็สมัครมาเป็นกกตท้องถิ่นเพราะท่านรู้ข้อกฎหมายท่านรู้ระเบียบท่านรู้วิธีการปฏิบัติเราจะจัดอบรมให้นะครับเพราะนั้นนี่ก็จะเป็นอีกหลักสูตรที่น่าสนใจ
ใช่ ครับ อืม อันนี้ หมดเขตรับสมัครหรือยัง
ยังครับ
อืมแจ้งไปที่ <laughs> แจ้งไปที่ไหน
ยังไม่ครบเลยนะครับเพราะนั้น โทรประสานมาที่กกตก็ได้ที่งานงานส่วนร่วมนะฮะงานส่วนร่วมนะครับยังยังยังต้องการอีก
เออ ครับ
สี่สิบห้าสิบ คนนะครับเพราะฉะนั้นเราจัดหลักร้อยฮะหลักร้อยหลักร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปอยู่ร่วมกับท่านนี่แหละครับ
อ่า เออ ครับครับ นะฮะ
แล้วก็ยังมีของของเยาวชนเขาอีกนะฮะเยาวชนก็จะจัดที่ ที่แก่งกระจานอีกเหมือนกัน
อ๋อมีสองรุ่นใช่ไหม
นะฮะ
รุ่นเยาวชนอ่าคนละโครงการ
คนละโครงการ นะครับอันนี้พลเมืองนะแล้วก็มีของเยาวชน
อืม ครับ
ลูกเสือเราจัดไปแล้ว
อืม
นะครับเราก็จะจัดนี่แหละครับก็จะมีโรงเรียนรู้สึกมีเยาวชนนี่จะเป็นของของ เอ่อเราเชิญไปที่วิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีวิทยาลัยอาชีวศึกษาผมพูดชัดนะ
อืม เด็กโตหน่อย
ผมพูดชัดนะวิทยาลัย
นะฮะ ครับ
นะครับวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรี
ครับ อย่าวิวิทยาลัยไม่ได้
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีก็ปรากฏว่าเทคนิคกับอาชีวะเขาติดสอบพอดี
วิทยาลัยวิไลไม่ได้อืม ครับ อืม
ก็ก็ก็จะมีเยาวชนของ